สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ คราวนี้วันนี้มาเปิดฝึกม้าฝึกทหารเนาะก็ตั้งเป้าไว้ที่ป้ายรัฐบาล50อันนะครับวิธีดู ก็มาดูตรงรางวัลขวัญทหารนะครับว่าเปิด10ครั้งจะได้อะไรเปิด50ครั้งได้อะไรนะครับเปิด100ครั้งได้อะไรเนาะ ก็ส่วนของ เราก็มารับฟรีได้นะครับในภารกิจต่างๆนี่ก็ได้รับครบหมดแล้วนะครับหรือไม่ก็ซื้อใช้เงินขาวนะครับ หรือไม่ก็ใช้ตำลึงนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับจริงๆกิจนี้ผมก็เล่นบ่อยนะแต่รอบนี้ผมมีงบประมาณแค่50ป้ายนะครับอ่ะ ก็ลองดูนะครับได้อะไรมั่ง ของรางวัลจะมีนี่ จิตยุส้ม500จิตส้ม101จิตม่วง101ป้ายเต็ดนะครับค่าฝึกทหาร100กับ50นะครับ อ่ะมาลองดูนะครับไปช้าๆได้100ป้ายเต็ด100นะครับจะได้500บ้างไหม100นะครับ ป้ายเต็ด ปึ๊บ ปึ๊บ มาแหละ ค่าพัฒนาทหารนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปแลกได้นะครับ เปิดได้อีกโหจิตส้มสัก500ได้ไหม เกลือหน่อยนะครับ อ่ะ จิตม่วงโอ้โหจิตส้มไม่ออกเลยวะ รู้สึกออกไป2อันเองเนาะ ได้อีก100ไม่ได้500เลยนะครับ เปิดอีกทีนึง ก็ หมดแล้ว นะครับหมดแล้วไหมไปดูนะครับได้หรือยัง อันนี้ต้อง ถึง100นะครับอีก50ก็ มาเปิดเกาะอันนึง ก็ได้ 2,840 นะครับ แลกอะไรดีนะครับผมแลกปลายเต็ดดีกว่า ปึ๊บไปเลย ก็ มี21อันอ่ะมาลองดู ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วลองดูนะครับว่าจะได้บางทองไหมนะครับ ก็เปิดได้4ครั้งเนาะ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับ ขอดวงเฮงๆหน่อยนะ ท่านวันบอก มาของเบง ของมันต้องมีเฮ้ย โอ้โหนึกว่าบางทอง สามเตียวหุย อ่ะ จิวยี่ จะดีใจดีไหมเนี่ย ดวงมันจะออกส้มมันก็ออกใส่บางทองคงไม่ได้แล้วนะครับ มาซ้ำจิวยี่ซ้ำขงเบ้ง เอ้า เฮ้ย เฮียได้อยู่ดีเจจิตส้มซ้ำ3,000โห อันนี้เปิดกันสดๆนะครับ เดี๋ยว แม่งออกซ้ำ3รอบเว้ย อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า อ่ะ ตัวล่าสุดโลซกนะครับ จิวยี่ขงเบ้งโอ้โห ผมจะควรจะดีใจใช่ไหม เอาวะถือว่าแจกโชค แทน SP ซ้ำเมื่อวานนะครับ อ่ะโอเคก็จบประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณมากนะครับ